อันนี้น้องเวียใช่ไหม
ใช่ใช่
น้องเวียเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
นครสวรรค์
อุ้ยนครสวรรค์เหรออยากเปลี่ยนมาอยู่เป็นนครพนมไหม
โอ้
อุ้ยอุ้ยเอาพี่ลุกแรงเกินไปเหรอพี่ขอโทษ
พี่อิ่มสูงเท่าไหร่
155ค่ะ
พอดีอกเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ยทุกคนเสียงมันร้อนว่ะ ทุกคนก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะคะเรามาดูของอัปเดตจากทาง Free Fire กันก่อนนะคะทุกคนกิจกรรมแรกนะคะทุกคนนี่เลย 8 ทีการันตีนะคะโลกอนาคตสู่กำลังภายในค่ะทุกคนมีอะไรบ้างจะเป็นชุดแฟชั่นผู้ชายนะคะแล้วก็แฟชั่นวัยรุ่นแล้วก็จะเป็นมีดมรกตนะคะทุกคนนี่ถือในหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะคะทุกคนอันนี้คืออิ่มสุ่มไปแล้วนะคะทุกคนบอกเลยว่าชุดแฟชั่นนี่คือเท่มากๆอ่ะกิจกรรมนะคะทุกคนมีตั้งแต่วันที่6แค่8ทีนะคะการันตีนะคะได้ชุดไปครอบครองแล้วก็มีดมรกตไปครอบครองนะคะทุกคนก็ไปสุ่มกันได้นะคะกิจกรรมต่อมานะคะทุกคนนี่เลย3วันคลายร้อนพร้อมถอดเสื้อนะคะเพียงเติมเพชรครบ499เพชรนะคะก็จะได้นี่รอยสักทุกคนบอกเลยว่ามันเท่นะจริงๆเป็นมังกรข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนี่แบบอารมณ์คล้ายๆปีกนะคะทุกคนนี่กิจกรรมมีตั้งแต่วันที่6ถึงวันที่8พฤษภาคมนะคะทุกคนแค่เติมเพชร99เพชรนะคะก็จะได้รอยสักนี้ไปครอบครองนะคะทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปกันต่อเลยค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะอยู่กับช่อง Umim Channel วันนี้นะคะทุกคนอิ่มก็จะไปเล่น Free Fire กับน้องคนหนึ่งนะคะซึ่งหลายๆคนน่าจะเคยเห็นน้องเขาผ่านหูผ่านตามาบ้างนะคะใน TikTok นะคะทุกคนก็คืออิ่มอะทำคลิปสองหนุ่มวัยรุ่น Free Fire ใน TikTok ใช่ไหมคะคือน้องเขาอะทุกคนคือออกช่องอิ่มอะเยอะมากๆแล้วน้องเขาก็ทักมาใน Facebook นะคะทุกคนอิ่มก็เลยแบบชวนมาเล่น Free Fire สักนิดสักหน่อยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะถือโอกาสจีบเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าน้องเขาจริงๆก็น่ารักแหละน่ารักน่ารักอ่ะทุกคนน่าจะเคยเห็นนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเปิด TikTok ให้ดูนะคะไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมเดี๋ยวอิ่มจะขึ้นให้ละกันเอาง่ายๆคือชุดลูกเสือ น้องเขาเอาคลิปอิ่มไปลงด้วยทุกคน ถามว่าเขินไหมมันก็เขินแหละไม่คิดว่าน้องเขาจะเอาไปตัดลงอะไรอย่างนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆนะเอาเป็นว่าตอนนี้อิ่มชวนน้องเขามาอยู่ใน Discord แล้วนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะชวนเล่นเกมกันนะทุกคนก็เดี๋ยวจะจีบ น้องเขาด้วยนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อิ่มด้วยนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำคลิปจีบหนุ่มใน Free Fire ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะทุกคนเดี๋ยวอิ่มขอตัว <coughs> ไป say hello น้องเขาก่อนละกันอันนี้น้องเวียใช่ไหม
ใช่ใช่
เวียว่างเล่นเกมกับพี่สักเกมสองเกมไหม เออโอเคค่ะพี่ add เราไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่เชิญก่อนอุ๊ยมาเร็วอ่ะอุ๊ยเหมือนกันด้วยเฮ้ยทำไมท่าเปิดตัวเหมือนกันเลยอ่ะแล้วดูชุดนะดูชุดมีความเหมือนแบบชุดคู่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมใจเราตรงกันจังเลยเหรอเวีย พูดไปเขินไปอ่ะเอาพี่ไม่หยอกเยอะแหละน้องเวียนี่อายุเท่าไหร่เหรอคะ14จะ15เฮ้ยแต่ แต่พี่ดูเราก็ไม่เด็กแล้วนะ แม่จะตีพี่ไหมเนี่ย
แม่ไม่ดุ
แม่ไม่ดุด้วยถามแม่หรือยังว่าอยากมีลูกสะใภ้หรือเปล่า อาจจะเสียงขาดๆหายๆบ้างนะคะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนก็เป็นว่าถ้าเกิดว่าเสียงตรงไหนขาดๆหายๆก็จะให้ คนตัดใส่ซับเอาแล้วกันนะคะทุกคนเฮ้ยเริ่มเกมแล้วเริ่มเกมแล้วพาพี่โดดหน่อยได้ไหมอ่ะพี่เล่นไม่เก่งเลย
อยู่
โดดตรงไหนก็ได้นะคะดู map ดูจาก map เราน่าจะลงตรงใจน้องเวียดีสุด
เขินไม่รู้จะลงตรงไหน
<laughs> ปกติแล้วน้องเวียชอบเล่นปืนอะไรคะ
เล่น เล่นอะไรครับ MUP เอ้ย
UMP อ๋อโอเคโอเค <laughs> เหมือนว่าสติสตางค์นี่คือไม่อยู่แล้วเนาะน้องเวียเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
นครสวรรค์
อุ้ยนครสวรรค์เหรออยากเปลี่ยนมาอยู่เป็นนครพนมไหม อุ้ยอุ้ยเอาพี่ลุกแรงเกินไปเหรอพี่ขอโทษหยอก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 พี่หยอกพี่หยอกแต่ถ้าจริงก็ดี
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยมันมีคนยิงพี่เฮ้ยมีคนมีคน โอ้โห บอทยิงแรงเกิน เออโอ้ยพี่ล้มอ่ะ ให้มันเดินมาชิดบ้านแล้ว อ๋อ เดี๋ยวเราเล่นใหม่แล้วกันเนาะเมื่อกี้มันสู้บอทไม่ได้จริงๆ
บอดยิงแรงมากเลย
ทุกคนตอนนี้อิ่มไม่ได้เปิดไมค์นะคะทุกคนอิ่มไปหาแคปชั่นมาจีบน้องเขาละ น้องเวียมี IG ไหมคะ
มีครับ
ไม่ต้อง follow IG ก็ได้นะแต่ช่วย fall in love with me ได้ไหมคะเอ้ย <laughs> เอ้ยอะไรนะเมื่อกี้สเปคเลยเหรอ
พี่อิ่มสูงเท่าไหร่
155ค่ะ
พอดีอกเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ยทุกคนเด็กมันย้อนว่ะไม่เราต้องสู้กับทุกคนเราต้องหาแคปชั่นสู้กับปกติน้องเรียนนอนกี่โมงอะคะ
นอน
ตี 3ตี 4หรออยากเปลี่ยนเวลานอนมานอนพร้อมพี่ไหมอุ๊ย
อุ๊ย
เอาเอ้ยเร็วไปเร็วไปโอ้ยพี่หยอกพี่หยอกพี่หยอกเหมือนเห็นมีแถวนี้คนนึงนะระวังด้วยนะคะพี่เป็นห่วงเฮ้ยคนไม่ล้นเลยอ่ะน่าจะตึงนะเกมเนี้ย
ยิงเด็กยิงตึง
ใช่ไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมีคนยิงพี่อ่ะโคตรแรงเลยเฮ้ยพี่ไปด้วยได้ไหมคะ
สนใจผม
ดีไปเลยอย่าขับเร็วนะเดี๋ยวพี่กลัวตกอันนี้จะพาพี่ไปไหนล่ะคะโอ้โอ้โอ้ยรอดจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยพี่ไม่มีเกาะเลยอ่ะ
โอเค
อ่ะแล้วทิ้งรถทิ้งแบบไม่เลยอะถ้าเกิดว่าเป็นแบบชีวิตจริงนะพี่ว่าพี่น่าจะหน้าแหกหมดแล้วอะเอาจริงเวียพูดเบาๆอย่างเงี้ยพี่อยากเป็นหูฟังมากเลยนะ
โอ้ย
พี่อยากเป็นหูฟังเพราะว่าจะได้มีสิทธิ์ผัวพันในชีวิตเธอ
ทำไมครับ ไม่เป็น
เกยอุ้ยพี่โคตรเขินแหละไม่หมายถึงพี่อะเขิน
เล่นเองเขิน
<laughs> เล่นให้เขินเองปกตินี้น้องเวียเล่นเกมตลอดเลยปะคะ
ไม่ปกติก็ไม่ได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นก็มีแต่แบบเข้าสิ่งคุยกับเพื่อนครับ
อ๋อเขาสิ่งดีคุยกับเพื่อนแสดงว่าอยู่หน้าจอตลอดเลยดิ
ก็ ใช่ครับอยู่หน้าจอโทรศัพท์ตลอด
อยู่หน้าจอทั้งวันมันไม่ดีหรอกนะเข้ามาอยู่ในใจเราดีกว่าเหอะ <coughs>
ในใจพี่ผมว่างใช่ไหมครับ
รับได้เวียเป็นร้อยอ่ะ
รับเด็กคนนี้ไปเลี้ยงไหมครับ
เอ้ย เด็กมันยั่วเอาจริงป่ะตอนนี้พี่ไม่เห็นทั้งคนทั้งบอทเลยอะเห็นแต่หน้าเวีย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย เขินแหละเขินแหละ
ไม่เป็นไรต่างคนต่างไม่เป็นไร
เอ้ยมีซ้ายมือ โอ้โหโอ้
อุ้ยไม่มีไอวอล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยตายเพราะบอท ถ้าเกิดว่าพี่จะชวนน้องเวียมาเล่นบ่อยๆนี่จะว่าอะไรไหมคะ
ก็สนุกนะครับไม่ได้มีอะไร
นี่อ่ะโอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพี่ชวนเล่นใหม่แล้วกันนะคะ โอเคครับขอบคุณครับอ่ะโอเคค่ะทุกคนเอาเป็นว่าจบคลิปเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้อิมทำต่ออีกก็คอมเมนต์กันมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อิ่มกันด้วยนะคะ ทุกคนก็เป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย เขินอยู่เขินอยู่